สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังคะ เรามาอ่านสาสน์สมเด็จกันต่อนะคะ เมื่อตอนที่ผ่านมานั้นเราสิ้นสุดและจบที่หน้า 47 จากนี้ไปจะขอเริ่มหน้า 48 ไปกันเลยนะคะ วันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2458 ทูล สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนริศรานุวัติวงศ์ ด้วยหม่อมฉันถูกพระวานแต่งตำนานวัดอรุณ ได้ค้นหนังสือและไปเดินดูท้องที่ตลอด มีความสงสัยเกิดขึ้นสองข้อ ขอทูลหารือพระดำริด้วยจดหมายฉบับนี้ คือ 1. เรื่องประดับกระเบื้องที่ฝาผนังพระอุโบสถ แลตอนมณฑปพระบาท ท่านกับหม่อมฉันเคยสันนิษฐานกันมาแต่ก่อน ว่าทำครั้งรัชกาลที่ 3 ไปเห็นฝาพระวิหารหุ้มกระเบื้องลายทั้งแผ่นทึบทั่วฝาทั้งหลัง จึงเกิดสงสัยว่าจะหุ้มกระเบื้องเมื่อใด ด้วยไม่เหมือนอย่างที่ทำด้วยไม่เหมือนอย่างทำที่พระอุโบสถ สิ่งที่หุ้มกระเบื้องทึบทั้งแผ่น จึงนึกได้แต่พระพุทธปรางปราสาทเป็นของทำในรัชกาลที่ 4 นอกนั้นก็วัดราชบพิตรมาทำในรัชกาลที่ 5 จึงนึกสงสัยว่า หรือการหุ้มกระเบื้องทั้งแผ่นที่พระวิหารวัดอรุณจะหุ้มในรัชกาลที่ 4 ถ้าหุ้มในรัชกาลที่ 3 ทำไมไม่หุ้มพระอุโบสถ 2. เรื่องโรงพระแก้ว เป็นที่เข้าใจกันว่า คือวิหารหลังข้างใต้ที่คู่กับโบสถ์เก่า มีเหตุที่เห็นสมที่ข้างในบนฐานปูน มีรูปพระเจดีย์สร้างไว้ใหม่แทนพระแก้ว แต่มีเหตุที่สงสัยเหมือนกัน ด้วยโบสถ์และวิหารของเก่านี้ ทั้งรูปร่างและขนาดเท่ากัน พระปรางอยู่ข้างหลัง ก็ได้ศูนย์กลาง จดหมายเหตุกล่าวว่า พระปรางเดิมมีก่อพระปรางใหญ่นี้สวม แต่ข้อที่ทำให้ฉันงงนักนั้น เหตุใดจึงเรียกว่าโรงพระแก้ว ไม่เรียกพระวิหารแก้ว ข้อปัญหาที่จะทูลหารือนั้นคือ วิหารนั้นเป็นโรงพระแก้วแน่แล้วหรือ หรือว่าโรงพระแก้วเป็นของปลูกชั่วคราวขึ้นในที่อื่น ดำรงราชานุภาพ ท่าพระ วันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2458 กราบทูล พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระดำรงราชานุภาพ ทราบฝ่าพระบาท ปัญหาวัดอรุณซึ่งรับสั่งปรึกษา ขอโทษทีนะคะ ท่านผู้ฟังผู้ชมคือท่านยังใช้ภาษาไทยแบบดั้งเดิม เช่นคำว่าปรึกษาเนี่ยเป็นปอปลาลอรึกอไก่สบฤษีสระอา มิได้เป็นปรึกษาในภาษาที่เราใช้เขียนกันปัจจุบันที่เป็นปอปลารอเรือสระอึกอไก่ แล้วก็สบฤษีสระอา นั่นบางทีมองตัวหนังสือแล้วก็อาจจะตะกุกตะกักเล็กน้อย แล้วก็เป็นอย่างนี้แทบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเอกสารนี้ 2458 ก็ร้อยกว่าปีมาแล้วค่ะ ขอให้ทราบและเข้าใจตามนี้ต่อนะคะ ปัญหาวัดอรุณซึ่งรับสั่งปรึกษาได้พิจารณาแล้วขอประทานพยากรณ์ถวายตามความเห็นจะผิดถูกประการใดก็แล้วแต่การ ปัญหาข้อหนึ่งซึ่งพระวิหารจะได้ประดับกระเบื้องผนังเวลาไรนั้น ได้ไปตรวจดูที่พระวิหาร เห็นกระเบื้องนั้นเป็นลายดอกไม้จีนผูกเป็นก้าน แย่งขบวนไทย อันเป็นแฟชั่นที่กำลังเฟื่องฟุ้งในรัชกาลที่3ได้ชุดกันกับลายรดน้ำบานประตูด้วย แล้วได้ไปตรวจซ้ำที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เห็นกระเบื้องเคลือบลายสีที่ทำเป็นแผ่น มีประดับอยู่หลายชนิดหลายแห่งคือ ที่เชิงผนังในพระอุโบสถกับเชิงฐานนอกพระอุโบสถ แลท้องกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถ เป็นกระเบื้องอย่างเดียวกัน เนื้ออย่างกังใสลายนกไม้กระบวนจีน อย่างนี้เข้าใจว่าจีนทำใช้เองในเมืองจีน คงได้เข้ามาในรัชกาลที่3โดยทางที่ไปมาค้าขายกับเมืองจีน 2. ที่เชิงเสาหน้าพระอุโบสถ เป็นกระเบื้องเนื้ออย่างกังใสเหมือนกัน แต่ลายผิดกันไป เป็นดอกไม้จีนแกมใบเทศผูกขบวนไทย เห็นได้ว่าให้อย่างสั่งไปในรัชกาลที่3เห็นได้ว่าให้อย่างสั่งไปในรัชกาลที่3เพราะโปรดตัวอย่างที่ได้มาแต่เมืองจีน 3. บัวเสา บัวแลเสากำแพงแก้วล้อมพระอุโบสถ เป็นกระเบื้องแผ่นลายอย่างไทย แต่เนื้อเป็นปังเคย คงมีเหตุขัดข้องที่จะสั่งเนื้อกังไสได้ยาก จึงสั่งเพียงกวางตุ้ง คงเป็นรัชกาลที่สามเหมือนกัน เพราะกำแพงนั้นซ่อมแปลงแก้ไขในรัชกาลที่สาม เห็นได้ที่ผสมกับกระเบื้องลายจีน ซึ่งมาในรัชกาลนั้นด้วย 4. ที่พระพุทธปรางค์เป็นกระเบื้องแผ่นเนื้ออย่างปังเคยเหมือนกัน แต่หุ่นดินอัดพิมพ์ยกดอกนูนขึ้นมาอย่างสลัก ส่วนลายนั้นเป็นสองอย่าง ที่ท้องผนังเป็นลายทรงเข้าบิน ดอกไม้จีน แฟชั่นรัชกาลที่สามเหมือนกับลายเขียนในพระอุโบสถวัดโมลีโลก แต่ลายขอบลายเสาหารลายฐานนั้นแลลายยอด เป็นลายแบบอย่างไทยแท้ เห็นได้ว่าเป็นคิดคนละคราวสั่งคนละคราว พระพุทธปรางค์สร้างในรัชกาลที่สี่ กระเบื้องที่สั่งคราวนั้นคงเป็นพวกลายแบบไทย ซึ่งมีอยู่ตั้งแต่ฐานตลอดยอด เว้นแต่กระเบื้องท้องผนังพลัดเป็นลายดอกไม้จีนไป หน้าที่กระเบื้องท้องผนังจะเป็นลายกระเบื้องสั่งในรัชกาลที่สามสำหรับประดับที่แห่งใดแห่งหนึ่ง แต่ไม่ได้ประดับเพราะเหตุใดเหตุหนึ่ง ตกค้างอยู่เปล่าจึงเอามาใช้เสีย สั่งแต่ขอบมาผสมเข้าจึงผิดเป็นคนละลาย 5. ที่หอพระคันธราช เป็นกระเบื้องหน้าราบเคลือบสีเดียว กระเบื้องชนิดนี้ทำในเมืองไทย มีที่อื่นอีกเช่นวัดพระเชตุพนเป็นต้น เห็นจะทำขึ้นในรัชกาลที่สามเป็นพเดิม ตามที่เห็นพยานปรากฏอยู่แล้วเช่นกล่าวมานี้ จึงเป็นอันสิ้นที่สงสัยว่ากระเบื้องซึ่งประดับพระวิหารวัดอรุณไม่ใช่ประดับในรัชกาลอื่นนอกไปจากรัชกาลที่สามด้วยเห็นได้ที่ตัวพระวิหาร และยุคที่ใช้กระเบื้องกับทั้งแฟชั่นลายด้วย ข้อที่ทรงสงสัยว่าถ้าประดับในรัชกาลที่สามแล้วทำไมจึงประดับพระวิหารไม่ประดับพระอุโบสถ ข้อนี้ขอทูลพยากรณ์ว่า กระเบื้องนั้นก็สั่งมาด้วยตั้งพระราชหฤทัยจะประดับพระอุโบสถ แต่ฝีมือทำไม่งามเหมือนที่เคยสั่งมาประดับกำแพงแก้วในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จึงโปรดเกล้าให้สั่งใหม่ กระเบื้องที่สั่งมาไม่ดีนั้น ก็รุไปประดับพระวิหาร กระเบื้องที่สั่งใหม่สำหรับพระอุโบสถนั้น คือที่ประดับท้องผนังพระพุทธปรางค์อยู่เดี๋ยวนี้ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ปัญหาข้อ2ซึ่งว่าโรงพระแก้วนั้นคือวิหารเก่าวัดอรุณ ตามที่เข้าใจกันนั้นหรือมิใช่ ในข้อนี้พิจารณาเห็นดังนี้ 1. วิหารเก่าวัดอรุณนั้น เป็นฝีมือที่ทำครั้งกรุงเก่าพร้อมกับโบสถ์เก่า ไม่ใช่ฝีมือทำในแผ่นดินพระเจ้าตาก 2. ในพระราชพงศาวดารหน้า 635 มีว่า ครั้นมาถึงตำบลบางธรณี จึงเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปโดยทางชลมารค พร้อมด้วยขบวนพยุหะแห่ลงมาตราบเท่าถึงพระนคร แล้วให้ปลูกโรงรับเสด็จพระพุทธปฏิมากรพระแก้วพระบาง อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ณโรงริมพระอุโบสถวัดแจ้งภายในพระราชวัง คำว่าปลูกจำเป็นต้องเป็นโรงที่ทำขึ้นใหม่และต้องเป็นไม้ พระวิหารเป็นของเก่าและเป็นของก่อ จะเข้าในคำปลูกไม่ได้เป็นอันขาด ถ้าตำแหน่งปลูกซึ่งระบุไว้ในที่นี้ถูก โรงนั้นจะต้องอยู่ข้างซ้ายโบสถ์เก่า 3. ในพระราชวิจารณ์ตอนต้นจดหมายเหตุหน้า 12 ว่า พยุหกระบวนเรือประทับท่าวัดแจ้ง เชิญพระแก้วขึ้นทรงพยานุมาตรแห่มาณโรงพระแก้ว อยู่ที่ท้องสนาม ทรงพระราชวิจารณ์ประกอบร่างหมายเก่าหน้า 115 ว่า พระแก้วมรกตมาขึ้นตะพานป้อมต้นโพ ปากคลองนครบาล คงจะอยู่เบื้องหน้าพระอุโบสถเดี๋ยวนี้ ศักดีเกณฑ์ให้ตั้งราชวัตรฉัตรเบญจรงค์รายทางแลล้อมรอบโรงพระแก้ว ตั้งกระบวนแห่มีเครื่องสูงคู่แห่40แห่เข้าประตูรามสุนทรมาไว้ในโรง ข้อความในพระราชวิจารณ์เช่นนี้ ไม่ใช่แต่ส่องให้เห็นว่าไม่ใช่พระวิหารเก่าวัดแจ้งเท่านั้น ยังส่องให้เห็นไกลไปจากวัดแจ้งเสียอีกด้วย ถ้าจะเดาให้ไกลที่ตั้งโรงพระแก้ว เห็นจะปลูกที่สนามในวังหลังวัดแจ้งอย่างสมโภชทั้งขึ้นโรงใน ในพระบรมมหาราชวังเรานี้ 4. พระเจดีย์ในวิหารเก่าวัดอรุณนั้น เห็นเป็นพระเจดีย์เก่าไม่ใช่ทำใหม่ เพราะสังเกตเห็นได้สองอย่าง คือเหนือบัลลังก์ขึ้นไป มีบัวที่เรียกว่าฝาละมี ซึ่งเดิมหมายเป็นใบฉัตร มีลูกหมวดรับ เหมือนพระเจดีย์ในกรุงเก่าเช่นวัดศพสวรรค์นั้นอย่างหนึ่ง ซึ่งผิดกับพระเจดีย์ชั้นหลังเลิกบัวฝาละมี พ้นบัลลังก์ขึ้นไปก็ถึงบัวกลุ่มทีเดียว กับฐานทั้งสองชั้นสามไม่มีหน้ากระดานรอง สิงอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เป็นแบบเก่าเหมือนกัน พระเทพสุธีว่าพระเจดีย์องค์นี้หล่อด้วยดีบุก ได้ยินว่าเดิมอยู่วัดราชคฤห์หรือวัดอะไรไม่แน่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าตรัสสั่งให้เชิญมาไว้ ดูทีก็จะสมจริง เพราะมีรูปจตุโลกบาลอยู่สี่ทิศ เป็นฝีมือในรัชกาลที่สี่ เมื่อเช่นนั้นการที่วิหารนี้เคยว่างไม่มีอะไรตั้งอยู่คราวหนึ่งก็เป็นการแน่ ทำไมจึงว่าง เหตุนี้แลจูงไปให้เข้าใจกันว่า ตั้งพระแก้วในนั้น หรือจะเป็นได้ดังนี้ คือสมโภชแล้วเชิญย้ายจากโรงมาไว้ในวิหาร 5. แต่ในพระราชพงศาวดารหน้า 675 กล่าวว่า ครั้นถึงวันจันทร์เดือนสี่ขึ้น10ค่ำ โทษที ครั้นถึงวันจันทร์เดือนสี่ขึ้น14ค่ำ ทรงพระกรุณาให้อัญเชิญพระพุทธปฏิมาแก้วมรกต จากโรงในวังเก่าฟากตะวันตก ลงทรงเรือพระที่นั่งกิ่ง มีเรือแห่เป็นขบวน ข้ามฟากมาเข้าพระราชวัง อัญเชิญขึ้นประดิษฐานในพระอุโบสถ พระอารามใหม่ คงใช้คำว่าโรงอยู่กระนั้นเอง ส่องให้เห็นว่าพระแก้วคงอยู่โรงเดิม ไม่ได้ย้ายไปไหน โดยหลักฐานทั้งปวงนี้พอลงสันนิษฐานได้ว่าวิหารเก่าไม่ใช่โรงพระแก้ว และไม่ได้ไว้พระแก้ว เพราะไม่พบปรากฏในที่แห่งใดว่าได้ย้ายพระแก้วไปจากโรงเดิม และไม่น่าจะย้ายจริงด้วย เพราะต่อแต่นั้นไปก็ดูแม้แต่เรื่องวุ่นวายไปด้วยอาการเสียพระสติแก่กล้า ไม่มีเวลาที่จะประกอบการอันเป็นสาธารณประโยชน์ ถ้าเห็นว่าได้ย้ายแล้ว ควรจะมีที่ไว้ให้ดีกว่า ขอยืมเอาวิหารเก่า เพราะว่าพระแก้วมิใช่ของเลว อีกประการหนึ่ง ทำลายพระเก่าให้วิหารเอาที่ตั้งพระแก้ว กลัวจะไม่มีใครทำ ถ้ามีใครทำก็คงถูกติเตียนก้องมาจนถึงทุกวันนี้ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด นฤทธิ์ ท่านผู้ชมผู้ฟังคะ ข้าพเจ้าไม่ได้อ่านคำในเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ หรือเครื่องหมายคำพูด หรืออัญประกาศนะคะ โทษทีไม่ใช่อัศเจรี อัญประกาศ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็คงจะต้องเป็นเครื่องหมายอัญประกาศเปิด แล้วก็เครื่องหมายอัญประกาศปิดนะคะ เพราะว่าดูจะทำให้คนฟังเนี่ยเข้าใจได้ดีกว่า เราต่ออีกสักฉบับหนึ่งแล้วกันนะคะ มีประมาณหน้าครึ่ง เพราะว่าคลิปของ Zoom เนี่ยเราบันทึกได้เพียง 40 นาที หอพระสมุดวชิรญาณกรุงเทพ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะคะ วชิรญาณ National Library Bangkok วันที่ 6 ธันวาคม พระพุทธศักราช 2458 ทูลสมเด็จกรมพระนเรศรานุวัติวงศ์ อธิบายเรื่องวัดอรุณที่ประทานมาแจ่มแจ้งดีมาก ขอขอบพระเดชพระคุณที่ทรงพระอุตสาหะถึงเสด็จข้ามไปทอดพระเนตร และอุตส่าห์ทรงเรียงอธิบายประทาน อยากจะขอทูลย้อนสัตว์สักหน่อย คือ ที่ทรงวินิจฉัยว่าโรงพระแก้วที่พระเจ้ากรุงธนบุรีสร้างว่ามิใช่พระวิหารเก่านั้น ตรงตามความจริงหม่อมฉัน ตรงตามความคิดหม่อมฉัน เห็นว่าโรงพระแก้วเป็นของสร้างชั่วคราวสำหรับการสมโภชอย่างสมโภชช้างเผือกโรงนอก จึงเรียกว่าโรง และเหตุใดจึงสร้างสมโภชชั่วคราว ก็พอเข้าใจได้ เพราะโบสถ์และวิหารวัดแจ้งเล็ก ไม่เป็นที่เปิดเผยให้มหาชนไปมานมัสการได้สะดวก จึงปลูกโรงสมโภช แต่เดิมมาคิดเห็นว่าเมื่อสมโภชแล้ว เห็นจะเชิญเข้าไปประดิษฐานไว้ในพระวิหาร เพราะ 1. โรงสมโภชไม่เป็นที่จะพิทักษ์รักษาในเวลาปกติได้ดีเท่าในพระวิหาร และเป็นโรงทำชั่วคราว คงจะกีดที่หรือรักษาไว้ให้ดีอยู่เสมอไม่ได้ 2. ถ้าหากจะเชิญพระแก้วไปเก็บรักษาไว้ที่ใดให้ดี ในเวลานั้นมีแต่พระวิหารแห่งเดียวไม่มีที่อื่น 3. โดยปกติโบสถ์หรือวิหารต้องมีพระพุทธรูป ที่วิหารว่างพระพุทธรูป และปรากฏว่าพระเจดีย์มาแต่อื่นเมื่อภายหลัง ข้อนี้เป็นพยานว่าได้เคยเชิญพระพุทธรูปซึ่งเคยมีในพระวิหารนั้นออกจากวิหารคราวหนึ่ง ไม่มีคราวใดที่จะควรเชิญพระเก่าออก นอกจากคราวจัดพระวิหารเป็นที่ตั้งพระแก้วมรกต ย้ายพระพุทธรูปเพื่อเอาที่ตั้งพระพุทธรูปเห็นจะไม่ถือว่าเป็นการบาป พระพุทธรูปอะไรบ้างที่เชิญไปจากวิหาร และเชิญเอาไปไว้ที่ไหน ข้อนี้พิจารณาเห็นได้คือ ย้ายเอาไปไว้ในโบสถ์เก่านั่นเอง โดยมีพระพุทธรูปเก่าๆตั้งโดยทำนองที่เห็นว่าเป็นของจัดใหม่หลายองค์ แลซ้ำทำลับแลลูกฟักบังหน้าพระด้วย น่าจะทำในคราวเดียวกันนั้น 4. ความปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารว่าเมื่อพระยาสวรรค์ เอาพระเจ้ากรุงธนบุรีคุมขังนั้นจริงๆน่าจะเป็นพระยาสันนะคะ แต่มีวอแหวนอยู่ด้วยก็เลยเป็นพระยาสวรรค์ เอาพระเจ้ากรุงธนบุรีคุมขังไว้นั้น ว่าขังในพระอุโบสถวัดแจ้งว่าขังไว้ในพระอุโบสถวัดแจ้ง ถ้าพระวิหารว่างอยู่ หรือแม้มีพระพุทธรูปสามัญ น่าจะเอา ไว้ในพระวิหาร จะเป็นด้วยพระวิหารเป็นที่ไว้พระแก้วมรกต จึงเอาพระเจ้ากรุงธนบุรีไปคุมไว้ในพระอุโบสถ ด้วยข้อสันนิษฐานเหล่านี้เห็นว่าความจริงจะยุติกันหมด คือแรกพระแก้วมาถึงตั้งสมโภชที่โรงพระแก้ว เสร็จการสมโภชแล้วเชิญมาประดิษฐานไว้ในพระวิหารวัดแจ้ง เหตุเป็นด้วยผู้แต่งหนังสือพระราชพงศาวดารเขียนหนังสือผิดไปคำเดียวที่ว่าเชิญพระแก้วจากโรงพระแก้วข้ามมาวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ถ้าว่าเชิญจากพระวิหารวัดแจ้งแล้วก็จะยุติกันทุกฝ่าย ถ้าจะวินิจฉัยต่อไปอีกข้อหนึ่งว่าโรงพระแก้วปลูกที่ไหน ในหนังสือเก่ามีแต่ว่าปลูกที่สนามในพระกำแพง ในกำแพงพระราชวัง คงจะเป็นพระราชวังชั้นนอก สันนิษฐานตามรูปแผนที่วัดอรุณ โรงพระแก้วน่าจะอยู่ตรงพระอุโบสถที่สร้างใหม่นั่นเอง ต่อไปตอนพระวิหารไว้ ต่อไปตอนพระวิหารไว้สนามสำหรับเครื่องมหรสพหน้าพระพรา หน่อยหนึ่ง ตั้งพระพราราวตรงที่ กุฎีพระเทพสุธีดูเหมาะ อย่างนี้ ถ้าลงมาริมน้ำติดโบสถ์เก่าและพระปรางแลจะใกล้กำแพงวังข้างแม่น้ำนัก บางทีเมื่อกะที่สร้างพระอุโบสถใหม่ จะกะลงตรงนั้นด้วยเป็นที่โรงพระแก้วมาแต่ก่อน ก็จะเป็นได้ดอกกระมัง วินิจฉัยต่อนี้โดยอัตโนมัติแท้ ที่ทรงวินิจฉัยเรื่องกระเบื้องเคลือบนั้นแจ่มแจ้งหมดข้อสงสัยดำรงราชานุภาพ ก็เป็นอันว่าจบหน้า 53 นะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ขึ้นหน้า 54 ก็ขอเป็นคลิปในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ